มูลนิธิคุณพุ่มนี่เป็นโครงการที่ ฟ้าหญิงอุบลรัตน์ท่าน เป็นผู้พระราชทาน ให้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็ก ออทิสติกนะครับซึ่งเป็นเด็กพิเศษกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเกิดจาก การสูญเสียคุณพุ่มไปเมื่อ คราวเกิดวาตภัยสึนามิ นะครับ แล้วจริงๆแล้วคุณพุ่มเนี่ย ท่านก็ได้รับพัฒนา จนสามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ท่านก็เลยเล็งเห็นความสำคัญว่าถ้าเด็กออทิสติกเนี่ยได้รับการพัฒนามีทุนมาเพิ่มเนี่ย ก็จะ เด็กๆได้มีโอกาสนะครับเพื่อ สนับสนุนการดำรงชีวิตสนับสนุนทางด้านการศึกษาเป็นกรณีพิเศษ นะครับในเรื่องของทุนมูลนิธินั้นเรายังมีสมุดติดตามรายงานผล ว่าเงินที่ได้ไปเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยได้เอาไป เพื่อการศึกษา ไปซื้ออย่างเช่นหาสื่อหรือเป็นค่ารถในการเดินทางมาหาพบแพทย์เป็นค่ายานะครับอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้ เราจะมีสมุดบันทึกเหมือนสมุดพกได้ติดตามนะครับ สำหรับปีนี้ในจังหวัดนครปฐมนะครับ ทางศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา1ก็จะจัดงานพิธีมอบทุนคุณพุ่มนะครับในวันศุกร์ที่ 7 ครับเวลาประมาณ 9:30 น.โดยท่านผู้ว่า มาเป็นผู้แทน ฟ้าหญิงอุบลรัตน์นะครับเป็นผู้มอบทุนให้กับเด็กๆในจังหวัด นครปฐมครับ นี้ในจังหวัดนครปฐมเราเองเนี่ยเด็กออทิสติกที่ศูนย์ให้การดูแลอยู่ตอนนี้ ที่มารับบริการทางการศึกษาเตรียมความพร้อมต่างๆเนี่ย95 คนนะครับ แล้วก็ อยู่ในโรงเรียน ที่เรียนร่วมอยู่ในโรงเรียนเด็กๆปกติ 40 คนนะครับแล้วยังมีเด็กออทิสติกที่ค่อนข้างรุนแรง ที่ไปไหนไม่ได้ ศูนย์ก็ส่งครูนะครับ ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ที่เราเรียกว่าโครงการปรับบ้านเป็นโรงเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู ก็ เด็กออทิสติกก็15 ครอบครัวนะครับที่เราทำอยู่ นะครับแล้วก็ยังมี ในส่วนของพมจ.ที่ขึ้นทะเบียนคนพิการผู้บุคคลออทิสติกไว้70กว่าคนแต่นั้นจะมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับ ในส่วนของศูนย์เองก็จะเป็นการให้บริการทางการศึกษาเป็นส่วนใหญ่ครับผม ในการพิจารณารับทุนเนี่ย เราจะมี มีคะแนนมี ข้อ พิจารณานะครับเราจะทำ มีคณะกรรมการแล้วก็มี ผลการพิจารณามีข้อที่พิจารณาต่างๆนะครับ อย่างเช่นเราก็จะพิจารณาให้เด็กกับเด็กออทิสติกที่ ยากจนนะครับยากจนเป็นอันดับแรก แล้วก็ว่าไปแล้วก็ ยากจน เป็นอันดับแรกๆและความรุนแรง นะครับความยากจนความรุนแรงของเด็กที่เด็กเป็น แล้วก็ ถ้าเด็กออทิสติก ปีนี้เราได้มา109ทุนเป็นเงิน 545,000 บาทเนี่ย เราก็พิจารณาเด็กออทิสติก ก่อนเป็นอันดับแรก หลังจากนั้นถ้าเหลือ องค์ประธานมูลนิธิก็คือฟ้าหญิงบุรัตน์เนี่ยท่านก็บอกให้กับเด็กพิการอย่างอื่นที่มีความรุนแรงที่ลำบากนะครับด้วยงั้นก็ยังมีเด็กปัญญาหรือเด็กที่ ตาบอดนะครับเด็กที่พิการทางหู ก็มีโอกาสได้ด้วยแต่เราก็จะพิจารณาเด็กออทิสติกเป็นลำดับแรกก่อน นะครับ แล้วก็ มันมีทั้งเด็กที่อยู่ตามโรงเรียนด้วยและเด็กที่อยู่ในศูนย์ด้วยครับ